วันนี้สวนซุปเอ็กมีสาระดีๆ เรื่อง คุณประโยชน์ของน้ำส้มควันไม้และวิธีการที่เราจะกลั่นน้ำส้มควันไม้ จากการเผาถ่านมาให้รับชมรับฟังกันนะคะ เป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรค่ะ เราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ
ถ้าระบบเก็บกักน้ำส้ม ดักน้ำส้มควันไม้ก็คือเราจะต้องมีตัวดักน้ำส้มควันไม้ตัวนี้ครับ พอเวลาเราจุดไฟติดปุ๊บประมาณสองชั่วโมงไม้จะเริ่มคายแก๊สออกมา แก๊สไม้ควันไม้ก็จะวิ่งเข้าที่วิ่งเข้ารูนี้ออกมา แล้วออกมาแล้วเราก็จะเวียนขึ้นขึ้นแล้วก็ออกเข้าไปเผาไหม้อีกเหมือนเดิม แต่ตัวหล่อเย็นนี่นี่เราต้องเอาน้ำใส่นะครับ น้ำใส่เพื่อการการควบแน่นของควัน แล้วมันจะเกิดหยดน้ำออกมา แล้วน้ำก็จะไหลออกมาทางรูนี้
แล้วเราก็
แล้วก็เราก็ใช้
จะต้องหาอุปกรณ์ลง
เราก็ใช้ภาชนะมาหารองรองน้ำส้มควันไม้
อ๋อ อ๋อใช้
จะออกรูนี้ครับ
น้ำส้มควันไม้ออกจากรูนี้
น้ำ ครับออกรูนี้ อันนี้คือรูน้ำที่สำหรับใช้เวียนหล่อเย็น ตัวนี้เป็นรูน้ำล้น เวลาน้ำเข้าแล้วน้ำจะล้นออก เราก็ต่อสายออกเข้าถังคืนครับ แต่ตัวนี้ถ้างั้นต้องต้องใช้ปั๊ม ต้องใช้ปั๊มน้ำเวียนเวียนน้ำเป็นปั๊มของไอ้ตู้ปลาใช้ได้สำหรับเวียนน้ำหล่อเย็นเรื่อยๆ จนกระทั่งว่าแก๊สเริ่มก็เริ่มหมด เราก็เริ่มเลิกเลิกเก็บ
แต่ตัวนี้เราต้องใส่น้ำไว้
ใช่ครับ ตัวนี้ต้องใส่น้ำเพื่อให้ไปควบแน่นไง
เพื่อที่ ควบแน่น
ควบแน่นพอเวลาควันมันมาท่อเนี้ย
มันก็จะมาอยู่ที่น้ำตัวนี้
ท่อเนี้ยจะร้อน
อ่า
ร้อนปุ๊บพอมากระทบความเย็นมันก็จะเกิดหยดน้ำ
อ่า
ไหลออกมา
น้ำที่เป็นน้ำที่อยู่ในนี้หล่อลงไป มันก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้
ใช่ ใช่ มันจะไปกระทบแล้ว
อ๋อ
ก็คือควบแน่นควัน
ควบแน่น
อ่า
ควัน มันจะ
ควันให้กลายเป็นไอน้ำ
คือร้อนร้อนเออเย็นกระทบร้อนปุ๊บจะเกิดหยดน้ำทันที
อ่าคือการควบแน่น
แล้วน้ำส้มก็จะออกมาตรงนี้
อืม
ไหลออกมาแล้ว แล้วเวลานั้นดูนี่คราบน้ำมันทาเนี่ยที่ดำๆเนี่ย
นี่ไงคือสารก่อมะเร็ง
เนี่ยสารก่อมะเร็งครับ ดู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 ในดูในถังเราได้ นี่นี่คือสารก่อมะเร็งเนี่ย
ถังที่ใช้ลง อ๋อ ถังที่ใช้ลงตอนที่
เหนียว
เนี่ย
เราเผา
ครับ เนี่ยคือสารก่อมะเร็ง
เหนียวเกาะ เกาะติดหนึบกันในลำไส้
คือเตาถ่านตัวนี้จะเอาน้ำมันพวกนี้ออกมา
เราไล่น้ำมันทาออก
ออกมาหมดเลย นี่แหละกระบวนการการเผา เนี่ยวิธีการเลี้ยงไม้ครับ
เก็บ
เลี้ยงไม้
อุณหภูมิ
เลี้ยงให้เสมอปากถัง
น้ำส้มควันไม้เริ่มต้นที่สามร้อยองศา
แล้วเวลาเรียงอย่าให้ไม้ไปบังรูแก๊สที่จะลง เห็นไหมเนี่ย
เราจะมีรูแก๊สไอตัวเล็ก
มันจะมีรูแก๊ส เนี่ย
อ๋อไอท่อตัวเล็กอย่างนี้ข้าง
รูแก๊สครับห้ามห้ามห้ามเอาไม้ไปเรียงอุดทำไม่งั้นเดี๋ยวแก๊สไม่ลงควันจะลงยาก ตัวเนี้ย
ๆ ถังนี้ของเราถังบางหรือว่าถังหนา
ถังหนาครับ ตัวนี้ถังหนา ต้องใช้ถังหนาอย่างเดียวถึงจะเผาได้ห้าสิบหกสิบครั้งขึ้นไป
ของเรานี่หนากี่มิล
มันเป็นบอกไม่ได้ เพราะว่ามัน
แต่แบบหนา
เป็นแบบหนาสุดคือน้ำหนักมัน
อ่า หนาแบบได้มาตรฐาน
แบบ ครับ ตัวหนามันน้ำหนักมันประมาณสามสิบห้ากิโลหรือไงเนี่ยผมผมจำไม่ได้ตัวเนี้ย
ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้สวนซุปเปอร์เอ็กซ์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ。